โอเคครับก็กราสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นเหมือนกันนะครับผมอันดับแรกก็เลือกประเทศนะครับจะผมเป็นเลือกประเทศไทยนะครับนี่แล้วก็เล่นไปเลย ยังไงอ้าวตำรวจหัวล้ออีกอ้าวได้ได้ได้ไปเจอกันเอาใครส่งวัสดุมาเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ยวัสดุอะไรเออมีเค้กหนึ่งอันเอาเฮ้ยเปิดได้เปิดได้ อ๋อเป็นการแหกคุกนะครับเอาเป็นอืมเอาเป็นที่เจาะเลยแล้วกันนะครับจะได้แบบหนีง่ายไงเออเอาไม่หมือนนะเออนี่แหละยังไงใต้ดินใต้ดินนี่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 ยังไงต่อยังไตอองไต่อเอาเป็น อ่ารีโมทหน่อยแล้วกันนะครับเครื่องดนตรีขึ้นดนตรีทึบแสงมันคืออะไรกันคุณสามารถทะลุกำแพงได้โอ้โหเดินทะลุกำแพงเลยเลยกดข้ามเลยดีกว่ายังไงข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว โอ้โหตึกมันโคตรหลายชั้นอือแล้่ก็ชั้นเดียวมีมีดด้วย,วยๆๆเอาเดวเดี๋เดี๋ยวๆๆๆๆๆโอ้โหมาแกนกลางโลกเลยเลยไม,มลองกลับไปที่เริ่มต้นหน่อยดีวยกว่าโทรศัพท์มือเอ้ที่จอดนิ่งไม่ได้ละเราจะเป็นโทรศัพท์มือถือหน่อยละกันเขินโทรโท,ทรให้คนอื่นมาประกันตัวไง

อันนี้ก็น่าจะเป็นทานายนะครับน่าจะนะน่าจะอืมเราเป็นอะไรดีจะลองใช้เป็นอ่าเอาเป็นเอกสารแล้วกันครับเผื่อช่วยได้เราแบบส่บงจดหมายไปนไงเดีย๋ยวนะมันทำอะไรได้เนี่ย หลักฐานอืมทำอะไรได้เอ่ยอืมทำอะไรได้บ้างเนี่ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วยังไงยังไง

โอ้โหยังคุยกันไม่จบอีกหนาโอ้โหจบละจบลวน่าจะนะเอาอยังคุยกันไม่จบอีกหนาโอ้โหเรียบร้อย ได้หรือเปล่าวิธีออกมาแล้วออกมาแล้วตามไปยังไงการเขนข้ออรน่ใช่หอรท่เล่นนะโทรศัพท์มือถือนี่ใช้ได้ละเดี๋ยวมาดูอันอื่นกันว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับจะมาดูการโอนหน่อยดีวยกว่าการโอนน้า <c oughs> <c oughs> เฮ้ยเฮ้ยรอบเลรอวะรอบเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเเอาเหมือนโดนะหารชีวิตอะจะเป็นเครื่องดื่มหน่อยดีกว่านะครับเครื่องดื่ม NRG นะครับยังไงยังไง อยแบบนี้ก็สบายดีรออะไรอ่ะสบายเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรออ<ฮ>๋อหยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเลยเวลา<ฮ>นี่ยได้ละได้ชัวร์ได้ชัวร์ดูทรง<ฮ>เอาเฮ้ยเอเป็นไรอะ<ฮ>่ะเอา หัวใจวายอ้อหวดข้างเคียงปวดหัวหัวใจเต้นเร็วโอโ้โหหัวใจวายเลยเลยหรอขนาดนั้นเลยนะเครื่องดื่มนี่ใช้ไม่ได้ละเป็นเออนี่เลยดีกว่านะครับที่ตัดที่ตัดเอาเป็นตอนนั้นที่เห็นไงตอนที่อ่าที่แบบ ไอตอนที่มันหายตัวได้อ่ะแบบเดินทะลุได้เราเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีหลายชั้นไงเลยไม่โดดดีกว่าเป็นประตูเดือนจำหน่อยดีกว่านี่ไงออกมาได้ละยังไงยังไงเอ้าลืมกดลืมกดร้องใหม่ร้องใหม่ นี่แล้วได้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 เรียบร้อยตายสองเอาตัวอีกแล้วนี่ครับรออะไรอะเป็นอืมเอาเราเบิดดีกว่านะคว่างมปหาตำรวจจะตำรวจจะได้แบบไม่ตามไงเดี๋ยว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  โอ้โหเอาเป็นเก้าอี้ก็ได้นะระเบิดใช้ไม่ได้ละเก้าอี้มุดท่อไปเอาขวาร้ายซ้ายดีเอาซ้ายแล้วกันไงหน้าจอมืดเชียะเนี่ยเริ่มเริ่มละเริ่มละมุดท่อไปไหนมุดไปไหนโอ้โหอะไรอยู่เนี้ยตำรวจกำลังประชุมอยู่ที่เดิม ช่ oh, him, ีเดิมห้องประชุมตำรวดเชยโอ้โหโอ้โหตรงนี้เนี่ยง้นเอาเก้าอี้ใหม่แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นด้านขวาบ้างดีกว่าโอ้โหอื้อสูงไปไหมลมชูชีพเชือกกระเป๋าสะพายหลัง ก็เป็นรองโจชีพแล้วกันนะครับได้ชัวรอดชัวเลยครั้งนี้รองโจชีพอะยังไงก็ได้เดียเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว,เ,ยว,เ,ยวเอาไหนบอกรองโจชีพโอ้โหนี่มันรอกกันนี่หวะไม่เป็นไรครับลองใหม่ลองใหม่เอาเป็นกระเป๋าสะพายหลังแล้วกันนะครับได้หรือเปล่าได้หรือเปล่ามาดูกัน วิได้เปล่าได้เปล่าเอ้าหมอ้อผูที่เดิมโอ้โหลุ่มเหลวเอาเป็นเชือกตากันนะเชือกเชือกเชือกต้องได้ล้คราวนี้แหละต้องได้แล้วขหขนไปแล้วขนไปแล้ว<อ>โอ้ร้อนมือโอ้โหร้อนมือร่อออวงตายเนี่ยเอ้ยไม่ตายไม่ตาย รอดดิอ่าวัดโอ้โหตายอกแล้วล้มเหลวมันจะเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับโถสุขะสุดทัาสุดท้ายแล้วเนะี่ยเฮ้ยได้เ่าได้เ่า ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยอีอสุดก็ได้แล้วนะครับโอ้โห่อนจะได้เนี่ยเราปนปีเลยรัวเลยนะครับว่ามีทางออกสองอันนะครับนักหนูโดยอ,อารมณเดียวอของพวกใช้ไม่ซ้ำ ตามนั้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับอันที่สามารถชนะได้ก็จะมีสองอันนะครับนนก็อันนี้นะครับก็สนุกมากนะครับเกมนี้ก็แบบไม่เล่นขายเครียดได้นะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะอืมจบคลิป